ปวดข้อ ปวดเข่า เสียงดังกรอบแกรบดีบูนช่วยคุณได้
มันปวดอยู่ในนี่
อืมแล้วหลังจากรับประทานดีบูน
สองสามมือนี่
เหรอแล้วดีขึ้นยังไงคะ
มันคือเบา
มันได้ผลดีมาก คือป้ากล่องเดียวป้าได้ผลเลย
พอมากินดีบูนนี่ได้เจ็ดมื้ออาการก็ดีขึ้น
ยันแบบมันล้าวมันล้าวลงหลังเลยอ่ะหลังจนแบบมาถึงว่าเข่า
ปวดเข่าปวดกระดูกมาก เดินไม่ได้ต้องนั่งขายของ
เกิดอุบัติเหตุจากรถค่ะ เกิดสะโพกข้างซ้ายหลุด
ผมชื่อนายสุทิน อายุหกสิบสี่ปี มีอาชีพขายอาหารตามสั่ง ทั้งผัดทั้งเดินส่งลูกค้าและไปตลาด มีคืนหนึ่งผมปวดหัวเข่าไม่ไหวมันปวดลงสันหลังด้วย อันนี้จึงว่า ผมก็ไปหาหมอหมอบอกหัวเข่าเสื่อม ก็ให้ยามาก็มันก็ไม่หายก็มีลูกค้าคนหนึ่งเขาแนะนำให้กินลงกินดีบูนดีดีบูนว่าเขาเขาดีจริงๆผมว่าลองกินได้ประมาณสองอาทิตย์ก็ค่อยชั่วก็เดินไปตลาดได้อะไรได้ นี่กินประมาณเดือนกว่าแล้ว ก็ยาก็ค่อยชั่วทุกวันเนี่ยเดินป๋อเลย ไปตลาดเช้าตลาดเย็นไปซื้อกับกับข้าวมาขาย ดีบูนเนี่ย ของเขาเนี่ย ดีจริงๆ ยอมรับเลยครับ
ปวดหลังมาก ปวดหลังล้าวไปถึงขา ปวดหัวเข่า แล้วก็เดินเดินไม่ได้เลย มันชาแล้วก็ปวดทรมานมาก ซึ่งยืนตรงๆไม่ได้ แล้วก็ขึ้นบันไดไม่ได้ ลงบันไดไม่ได้ แล้วก็ทรมานมากที่จะขึ้นสะพานลอยหรืออะไรอย่างเงี้ย คือจะเดินเดินปกติเหมือนคนทั่วไปยืนตรงๆก็ไม่ได้ ซึ่งปวดปวดมากเลยก่อนที่จะทานดีบูนนะคะพี่ทานไปซองที่สามอาการปวดไม่มีเลย อาการเบาขาหรือชาค่อยๆหาย
มีมีอาการปวดชา ชายันแบบมันล้าวมันล้าวลงหลังเลยอ่ะหลังจนแบบมาถึงหัวเข่า ก็ไปตะเวนรักษาที่ไหนที่ไหนก็หมดเงินไปเยอะนะมันมันไม่หายอ่ะอาการอย่างเงี้ยมันไม่หายสักทีก็หมดเงินไปเยอะ จนเขาว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ลูกก็เลยบอกให้แม่หยุดพัก ออกมาพักผ่อน ก็เลยมาเจอเพื่อน เพื่อนบ้านเนี่ยแนะนำว่าให้ลองทานผลิตภัณฑ์ดีบู พอดิฉันลองกินไปได้ประมาณสักสองอาทิตย์เอง รู้สึกอาการที่มันชาหรืออะไรเงี้ย แล้วแบบมันมันดีขึ้นนะ มันดีขึ้นเป็นลำดับจากเรานอนแล้วเราเหยียดขาไม่ได้ มันก็เหยียดขาได้ คือเหยียดขาได้สุด แล้วก็มันไม่มีการมาตุ๊บตุ๊บปั๊บปั๊บที่หัวเข่า
ดิฉันรัชนีจันทราอารีนะคะ เมื่อก่อนเคยประสบอุบัติเหตุมา จะรู้สึกว่าหัวเข่าจะมีปัญหาและข้อสะโพก ก็เลยใช้ดีบูนเนี่ยค่ะทานลองก็ลองทานดีบูนไปประมาณสามซอง ก็จะรู้สึกว่าหัวเข่าที่เคยขัดเวลาเราขึ้นสะพานลอย เหนื่อยแล้วก็ขัดหัวเข่าเนี่ยก็ดีขึ้น หัวเข่าเนี่ยมันจะลื่นขึ้นเวลาที่เราเดินมันจะไม่ค่อยฝืดก็จะไม่เจ็บดิฉันก็ทานมาเรื่อยๆ มันช่วยได้มากจริงๆค่ะ
ไม้บัวศรีอาชีพ ขายมะพร้าว อาการที่เป็นคือปวดเข่าปวดกระดูกมาก เดินไม่ได้ต้องนั่งขายของ พอทานดีบูนอาการดีขึ้น เดินขายของได้ ไม่ปวดไม่เมื่อย คุณเป็นอย่างฉันไหมปวดเข่าปวดขา มาทานดีบูนอย่างฉันจะได้หายปวดเข่าปวดขา
นางพรทิพย์กุดแถลง เกิดอุบัติเหตุจากรถค่ะ เกิดสะโพกข้างซ้ายหลุด กระดูกหลุดค่ะ ปลายประสาทข้างซ้ายไม่ทำงาน คือกระดุกกระดิกขาไม่ได้ ขาชา ดิฉันก็ได้ดีบูนมาทานจนหายจนทุกวันนี้ค่ะ แล้วเดินได้ปกติทำงานได้ ขอบคุณดีบูนทำให้ดิฉันหายจนทุกวันนี้ค่ะ
ฉันชื่ออุบลบุญอุ้ม ปวดเข่ามาหลายปี ไปรักษามาแล้วสองปี หมอบอกว่าเป็นโรคกระดูกเสื่อม เพื่อนบ้านเลยแนะนำให้กินดีบูน กินทีแรกก็รู้สึกว่ายืนขายก๋วยจั๊บไม่ค่อยปวดเข่า ก็เลยกินมาเรื่อยๆ มันเปลี่ยนชีวิตฉันจริงๆ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้บิวอยู่ที่บริษัทดีเน็ตเวิร์กนะคะ ก็คือวันนี้จะมาเบิกสินค้าค่ะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น จะมีผลิตภัณฑ์ดูแลกระดูกนะคะ ตัวนี้จะเป็นดีบูนค่ะ ตัวนี้จะเป็นดีบูน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นดีเกานะคะ ก็คือดูแลโรคเกาต์เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือจะเป็นออเดอร์นะคะ ก็คือออเดอร์ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นของลูกค้าที่สั่งของมาหมดแล้วค่ะ ก็คือบิวจะจัดส่งสินค้าให้วันนี้นะคะ สินค้านี้ก็คือจะมีออเดอร์วันเสาร์อาทิตย์ด้วยก็จะเยอะหน่อยค่ะ อันนี้นะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะ เป็นตัวแทนก็คือเรารับจำรับตัวตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ สามารถทักบิวมาที่ inbox หรือโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปส่งของกันนะคะ บ๊ายบาย